ซอยมือ
รวมกันได้ไหม
ได้
เอารวมกันเลยก็ได้ค่ะเอา 100ก็ได้
นี่ฮะ มีอยู่ ป๋าครับมาซื้อกระดูกข้อครับ เฮียใหญ่ในตลาดสดครับ
วันนี้ไม่มีของไทยฟู้ดนะ เอ้ย ไม่เป็นไรพี่นี่ก็ได้ ไม่มีอยู่
เออเอาสวยๆหน่อยนะ
พี่เฮ้ยเอาของไทยฟู้ดอ่ะถุงสีฟ้าน่ะที่มันอยู่ตู้เนี่ย เห็นไหมมันอยู่ฝั่งเนี้ยไอ้ตัวนั้นแหละถุงสีฟ้าน่ะ
พนักงานมาเกือบครบแล้วครับต้อนรับน้องเอมครับ หงแดงครับวันนี้ นี่ฮะบริการดีขนาดไหนฮะส่งถึงรถเลย ถือว่าสุดยอดครับ นี่ฮะ ร้านเขาขายดีมากๆครับ ขอบคุณเหลือหลายที่ใช้บริการร้านเรา ถือว่าคลึกครื้นครับวันนี้เนาะ พวกเราก็ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับเผื่อท่านใดที่อยากเห็นบรรยากาศการค้าขายในเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ กับคนินทรฟู้ดโดย CP สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีเจ้า เอานะยาย ครับผมลูกค้าประจำครับซื้อตั้งแต่แกยังเป็นสาวครับ <laughs> อย่าพูดอย่างนั้นเนาะ ซื้อตั้งแต่ผมยังเป็นหนุ่มฮะตอนนี้ผมอายุก็ใช่เนาะแต่ก็ยังใช้บริการ น่ารักที่สุดครับก็อยู่ตรงนี้นะครับกับสุรกาข้าวเนาะ <laughs> ใช่โอ้โหเกือบ20 ปีเนาะที่อยู่ด้วยกันมาก็ถือว่าสุดยอดมากๆครับลูกค้าไม่เคยทิ้งกัน พวกเราน่ารักตลอดครับ ตอนเปิดร้านใหม่ๆยังไงก็เป็นยังไงฮะแต่ก่อนหุ่นดีครับตอนนี้ผมหุ่นไม่ได้แล้วนะแต่นิสัยยังเช่นเดิม กระล่อนครับ <laughs> พวกเราก็อยากให้เห็นบรรยากาศหลายๆที่ครับหลายๆด้านของลูกค้า มาขอบคุณหลายๆครับ ลูกค้า มาแล้วครับลูกค้าเจ๊ปากแดงครับเปิดตลาดสดนะฮะ เจ๊วันนี้น่าจะหนาวกว่าเสื้อ2 ชั้นครับ <laughs> เปิด FC ท่านใดครับ ไม่กล้าใส่เสื้อแดงครับมีคนติว่าเป็นลูกน้องครับเลยต้องเปลี่ยนให้ไม่เหมือนกันฮะเนาะ พวกเราก็ เล่าไปทัวร์ไปทีบเอ้า อ๋อฮะลูกค้าเข้ามาครับหาวันหยุดกันแล้วครับเดี๋ยวจะไปยังไม่มีวันหยุดหรอก อะไรจ๊ะใหญ่ไหม นี่พี่ตุ้มทางนี้ฮะ นะฮะ แดงสะพรั่งไปครับ ถือว่า วันหวยออกวันนี้เนาะ ยายซื้อหมูยัง
จะมาเข้ามา
น่าออกจากร้านข้าวเข้าร้านหมูครับ
ใช่ใช่ก็ร้านเดียวกันนี่
ใช่จ้าถ้าเหนื่อยก็นั่งนะครับ ถ้าเมื่อยก็นั่งครับผม อะไรเจ้ นี่ฮะ ซื้อแบงค์พันมา2 ใบ พี่ตุ้มอันนั้นสวย นะฮะ อะไรวิ เอาวิเขาอะไร ฮะ เอายังอะไร มีใครซื้อขนมมาฝากครับรู้สึกแปลกๆครับ ลูกค้าท่านใดซื้อขนมมาฝากน้องๆดู ลูกค้าใช่ไหม เชิญข้างในครับผม มีครับเจ๊ หมูสามชั้นแผ่นเราอยู่ไหนเมื่อวาน ที่เข้าเมื่อคืนอ่ะ เฮ้ยมาเยอะแล้วไม่ใช่หรอ ของไทยฟู้ดอะพี่ เมื่อวานมา2 แผ่นนะ
ตัวที่3 โลแม่
ไหน เอาบอก สามชั้นแผ่นนำหมดบอก
ร้านนู้นเลยแม่ นสอง9 โล
มาจัดการป้าก่อน สามชั้นเราอยู่ไหนเมื่อวานมา2 แผ่นนะ ไปสีขอได้บ่ ฮะ เอาตัว สามชั้นหมดบ่ ไม่น่าจะหมดแล้วแหละสามชั้นแผ่นอ่ะ เอ๊ะดูดีๆ ไม่มีเลยเจ้ หมดครับ เอาอย่าง
ครึ่งโล บดครึ่งโล
คุณป้านี่ถือว่าเดินตลาดทุกร้านครับร้านไหนที่คุณป้าไม่ไปไม่มี นี่สุดท้ายก็มาซื้อกับเรายินดีมากๆครับขอบคุณคุณป้ามากๆเนาะที่แวะมา
มีร้านเนี้ยประจำเลยค่ะ
บริการลูก อุดหนุนลูกหลานเนาะ
จ้า
นี่ถือว่าน่ารักมากๆครับ
มาทุกวัน
มาทุกวันด้วยทีนี้น่ารักมากๆครับดูแลพวกเราอย่างดี หันมาทางนี้ก็คลึกครื้นเช่นกันครับ กับร้านขายข้าวสารครับลูกน้องเยอะเกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ เจ๊ได้อะไรได้ยัง ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณเหลือหลายครับ ขอบคุณมากมายครับที่มาใช้บริการร้านเราครับ วันนี้เงินเข้า500ครับเงินสะพัดครับ หมูก็มีเด้อได้หมูยัง ซื้อข้าวแล้วไปซื้อหมูฮะ ไปเลือกก่อนได้เลยไม่เป็นไรเลือกก่อนได้เลย มะม่วงก็มีนะครับถ้าอยากกินมะม่วงฝรั่ง นี่เขาซื้อไก่ซื้อไก่
อันนี้205 บาท
วางก่อนเลยจัดเลยจัดเลยไปเลือกซื้อได้เลยครับ ดูแลลูกค้าด้วยครับแนะนำลูกค้าด้วยลูกค้าไม่เคยเข้ามาเข้ามาแล้วอยากให้เข้ามาอีกวันหลังต้องเข้ามาแน่นอน นี่ เนื้ออก อยากกินไก่กินหมูครับมีหมดครับ เบียว ทางด้านนี้ก็มีสินค้า ไว้บริการครับตรงนี้ลูกค้าช่วงนี้ลูกค้าเข้าครับเนาะ นี่ฮะ พวกเราลืมเปิดตู้ครับ ลืมเปิดไฟครับผม ทะเลด้านนี้นะฮะ อาหารทะเลอยู่ด้านนี้นะครับผม เฟรนช์ฟรายก็มีขายนะครับ เดินชมให้ครบทุกตู้ครับผม วันนี้ JM อะไรนะ หงเนาะ JM หงแดงครับวันนี้ เชิญครับเชิญดูชมก่อนเฟรนช์ฟรายมีนะพี่ เฟรนช์ฟรายทางนี้ก็มีฮะสวยๆครับของสุรพลฟู้ดครับ อาหารทะเลทางนี้ฮะ เราตอนนี้ลูกค้าครับลูกค้าอาจจะเดินไม่ทั่วถึงครับเนาะต้องบอกลูกค้าปลาดุกมีหมดครับพี่ ปลาดุกก็ถูกครับเป็นของเบทาโกรไม่มีหัวครับไม่มีหาง ถ้าไปทำกับข้าวขาย คุ้มครับ นะ ไปชมครับไปชมครับเพราะเราต้องมีการเนาะ ลูกค้าเริ่มเข้ามาเรื่อยๆครับผมเนาะตรงนี้ก็จะวุ่นวายฮะเชิญข้างในครับ อะไรครับเอ็มแนะนำลูกค้าเด้อ ขอบคุณครับ อ้าวยังบอกยังไม่ขอบคุณเอาอีกครับเนาะเข้ามาครับผมเนาะไม่ยอมครับ เห็นเขาได้เราก็เอามั่งเขาไม่ยอมน้ำตาลมีเด้อ อันนี้เป็น
อันนี้กี่บาทเนี่ยพี่สีทอง
ราคาไม่แพงถูกอยู่แล้วล่ะร้านนี้ พี่ต้มยิงให้ผมนิดนึงน้ำตาลกี่บาทเนี่ย
23ครับ
23ในของเขาไว้นี้ ดูเลยเจ๊กันเด้อ บางท่านก็ออกจากร้านหมูไปร้านข้าวต่อบางคนก็ออกจากร้านข้าวมาร้านหมูฮะ เท่าไหร่นะ ก็คลิปนี้สั้นๆครับ
ตอน10 บาท
ทำไม
ไม่ใช่ตอน20เหรอ
เบอร์อะไร
10 ฟองเท่าไหร่ เบอร์เล็กสุดเบอร์4
30 บาท จัดการใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับกับ ร้านคนินทรฟู้ดโดย CP แล้วก็ร้านสุรค้าข้าวครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบตรงนี้นะครับสวัสดีครับ